สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นๆวันอุ๊ยวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันจันทร์ <laughs> วันนี้เราจะมาเก็บแตงไปทำกับข้าวกันจ้า ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ทุกคนนี่น้องกำลังโตนะคะ นี่เลยพอดีเก็บนะคะเห็นไหมนี่ น่ารักน่าใจ อุ๊ย อันนี้คือโตมากทุกคน ทุกคนนี้น้องโตมาก คือวันนั้นไม่ได้เก็บ เห็นไหมอ่ะ ทุกคน อันนี้คือโตมาก สวยมาก วันนี้เราเมนู โอ๊ย ทุกคนดูนี่หน่อย นี่เลยจ้ะ สวยมาก วันนี้เรามีเมนูที่ว่า จืนตำแตงตำใจค่ะ อันนี้น่าจะยังไม่พอเก็บนะคะ เราว่านี่ ดูตรงนี้ก่อน วันนั้นเห็นอยู่แถวนี้หรอ อุ้ย นี่ไงทุกคน อันนี้มันแอบงอนะนี่ นี่ไงลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่งจ้ะ อุ้ยเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะจ้า วันนั้นเก็บไปแล้ว วันนี้เอาสักสามลูกเหมือนเดิม ลูกนี้ดีกว่า น่ารัก ทำไมงอ น้องงอ น้องเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย น่ารักจังเลย คืออ่อนมาก คืออ่อนมากจ้ะ เอาสามลูกก็น่าจะพอเนาะ ตรงไหนอีก นูน้องกำลังขึ้น น้องเล็กๆ น้องกำลังขึ้นเล็กๆ น่ารักน่าใจ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อน นี่ไงทุกคน สามลูกน่ารัก เพราะว่าเราจะทำจานเล็กๆนะคะ ได้แตงมาแล้วจ้ะ วันนี้ลูกนี้กำลังจะโต สามเม็ดจ้า โอเคค่ะ